ไปล่าเนื้อ ไปตกปลามาก็จะได้ส่วนแบ่งบ้างแหละ เขาต้มสุราเขา หมักดองสุราต้มสุราก็จะได้ส่วนแบ่งสุราบ้างแหละอย่างนั้น อันนี้คนบาปคิดอย่างนั้น ลำดับนั้นนายบ้านจึงเรียกคนเหล่านั้นมาถามว่าพวกแกเที่ยวทำอะไรกัน ชนเหล่านั้นก็บอกว่าทำทางสวรรค์ครับ กำลังทำทางไปสวรรค์ นายบ้านก็กล่าวว่าธรรมดาผู้อยู่ครองเรือนทั้งหลายจะทำอย่างนั้นไม่ควร ควรนำวัตถุทั้งหลายมีปลาและเนื้อเป็นต้นมาจากป่าควรทำสุราแล้วดื่ม และทำการงานทั้งหลายมีประการต่างๆไปหาทำการทำงานอย่างอื่น หรือไม่ก็ไป ต้มเหล้านั่นแหละ จนเหล่านั้นก็คัดค้านคำของนายบ้านเสีย แม้ถูกกล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ นายบ้านก็ ชักชวนไม่ต้องทำหรอกไม่ต้องทำถนนหนทางหรอก ไปทำอย่างอื่นที่ว่ามาเนี่ย ล่าปลาล่าเนื้อทำเหล้าดีกว่า คนเหล่านี้ก็คัดค้านอยู่ล่ำไป นะเมื่อคัดค้าน ก็โกรธเพราะว่าเขาไม่ทำตามพวกสามสิบสามคนนี้ไม่ทำตาม ก็เลยคิดว่าเราจะให้พวกมันนี่เกิดหายนะขึ้น ก็เลยไปสำนักของพระราชาก็ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์เนี่ยได้เที่ยวได้เห็นโจรเที่ยวไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เป็นพวกพวกกันเนี่ย จำนวนสามสิบสามคนเนี่ย ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นโจร ก็ไปกราบทูลพระราชา พระราชาก็ไม่ได้ไต่สวนทวนถามก็บอกว่า เธอจงไปจงไปจับพวกมันมา นายบ้านก็ไปไปจับ พวกมฆมาณพมา มาแสดงแก่พระราชา พระราชาก็ไม่ได้ไต่สวนอะไรก็ให้ลงโทษเลย ก็สั่งว่าพวกเจ้าจงให้ช้างเหยียบมัน เอาไปนอนเรียงกันที่พระลานหลวงแล้วก็ให้ช้างเหยียบมันซะเลย ไม่ได้ไต่สวนทวนถามหรอก วันนี้ มานพทั้งสามสิบสามคนเนี่ยที่นอนเรียงรายกันอยู่ที่พระลานหลวงก็ มีมฆมาณพเป็นหัวหน้า ก็ถึงเวลาใกล้จะ ใกล้จะถูกช้างเหยียบ หัวหน้าก็เลยบอกว่า ให้โอวาทแก่ชนทั้งหลายที่เหลือ บอกว่าสหายทั้งหลายเว้นเมตตาเสียที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี ท่านทั้งหลาย ต้องไม่ทำความโกรธในใครๆเลยจงเป็นผู้มีเมตตาจิตเสมอกันในพระราชาบ้าง ในนายบ้านบ้าง ในช้างที่จะมาเหยียบบ้าง แล้วก็สำคัญก็ในตนเองนี่แหละ แผ่เมตตาไปในคนเหล่านี้รวมไปถึงตนเอง จนเหล่านั้นก็ได้ทำอย่างนั้น ทำตามที่มฆมาณพแนะนำต่อมาช้างก็ไม่อาจเข้าเข้าไปใกล้ได้แต่ที่จะไปเหยียบเนี่ยไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ เพราะอานุภาพของเมตตา ที่ชนเหล่านั้นแผ่ออกมา พระราชาก็ทรงสดับเนื้อความนั้นแล้ว พระราชาทราบว่าช้างไม่ไปเหยียบถอยหลังออกมา ควานช้างก็มากราบทูลให้ทรงทราบ ก็เลยพระราชาก็เลยบอกว่าช้างมันคงจะเห็นคนมากอ่ะจึงไม่อาจจะเหยียบได้ ท่านทั้งหลายจงไปเอาเสื่อลำแพนไปคุมไว้ คุมคนเหล่านั้นไว้ แล้วก็ให้ช้างเหยียบไหม ชนทั้งหลายก็เอาเสื่อลำแพนไปคลุมชนเหล่านั้นไว้แล้วก็ใส่ช้างเข้าไปใหม่ ไล่ใส่ช้างเข้าไปใหม่ช้างก็ถอยกลับแต่ไกลทีเดียว ช้างก็ยิ่งถอยกลับเลยแหละ พระราชาทรงสดับเนื้อความนั้นอีกจะทรงดำริว่า ในเรื่องนี้ต้องมีเหตุ แล้วรับสั่งให้เรียกชนเหล่านั้นมาเฝ้า เอพระราชา ได้สดับเนื้อความนั้นก็ มันเป็นอย่างไรกันแน่ ก็ได้ไม่ต้องเหยียบแล้วเรียกชนตรัสเรียกชน สามสิบสามคนมามาเข้าเฝ้า พอมาเข้าเฝ้าก็เลยถามว่า พวกเจ้าทั้งหลาย อาศัยเรา อยู่ในบ้านเมืองของเราเนี่ย ไม่ได้อะไรอะไรหรือ ขาดตกบกพร่องอะไรอยู่ในบ้านเมืองของเราเราเป็นพระราชาเนี่ย เหมือนกับหมายความว่า ไม่ได้อะไรเหรอทำไมถึงไปเป็นโจร นะ พวกมัคคามานพก็บอกว่านี้อะไรพระเจ้าค่ะก็ยังงงอยู่ที่พระราชาตรัสถามนี้มันยังงงอยู่ พระราชาก็เลยตรัสว่า เขา กล่าวหาว่าพวกเจ้าเป็นโจร เที่ยวไปในป่าโดยเป็นพวกพวกกันเนี่ย โดยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยเป็นโจร ใครกราบทูลอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ ก็นายบ้านกราบทูลอย่างนั้น ขอเดชะข้าพระองค์ พวกข้าพระองค์ไม่ได้เป็นโจร แต่พวกข้าพระองค์ชำระหนทางไปสวรรค์ของตนของตน จึงทำกรรมเช่นนี้และกรรมเช่นนี้ นายบ้านชักชวน ชักนำพวกข้าพระองค์ ในการไปทำอกุศลทำบาปอกุศล มีเข้าป่าล่าเนื้อเป็นต้นเนี่ย ประสงค์จะให้พวกข้าพระองค์ ผู้ไม่ทำตามถ้อยคำของตนให้หายนะว่าอย่างนั้น ก็โกรธโกรธแล้วก็มากราบทูลพระราชาอย่างนี้แหละ นี่ก็เล่าให้ฟัง ทีนั้นพระราชาก็ได้สดับถ้อยคำของชนเหล่านั้น ก็เป็นผู้ถึงความโสมนัสยินดี ได้ตรัสว่าพ่อทั้งหลายสัตว์เดรัจฉาน ยังรู้จักคุณของพวกเจ้าคือช้างเนี่ยไม่กล้าเข้าไปเหยียบ เราเป็นมนุษย์ไม่อาจรู้จัก จงอดโทษให้แก่เราเถิด ช้างยังรู้จักคุณของพวกเจ้าไม่กล้าไปเหยียบแต่เราเป็นมนุษย์แท้ๆเนี่ยไม่รู้จัก งั้นก็ขออดโทษนะว่าอย่างนั้น ครั้นแล้วตัดอย่างนั้นแล้ว ได้พระราชทานนายบ้านพร้อมกับบุตรภรรยาเนี่ยแหละให้เป็นทาส เอาผู้ใหญ่บ้านกับลูกเมียเนี่ยมาเป็นทาสของมัคคมานพซะเลย แล้วก็พระราชทานช้างที่จะ ที่จะตัวที่จะเข้าไปเหยียบเนี่ย ให้มาเป็นพาหนะสำหรับขี่เที่ยวไป แล้วก็ให้บ้าน ในบ้านที่ผู้ใหญ่บ้านดูแลนั่นน่ะ และให้บ้านที่เป็นบ้านที่ใช้สอยตามสบายแก่ชนเหล่านั้น ยกบ้านให้เป็นบ้านสวยเก็บเก็บสวยเก็บภาษีกินเองว่าอย่างนั้น พวกเขาก็พูดกันว่าพวกทั้งสามสิบสามคนเนี่ย ก็เลยคิดเห็นกันว่า เราเห็นอานิสงส์ในบุญ แห่งบุญในปัจจุบันนี้ทีเดียวโอ้นี่ทำบุญนี่พระราชา เพิ่งจะเห็นบุญนี่แหละ ผลของบุญปรากฏขึ้นแล้วพระราชาพระราชทานบ้านสวย นายบ้านบุตรภรรยาช้าง ไปเป็นเครื่องบรรณาการแสดงว่าบุญส่งผลแล้วเขาคิดอย่างนั้น ต่างก็มีใจผ่องใสโดยประมาณยิ่ง ผัดวาระกันขึ้นช้างเดินทางไปอยู่ขากลับนี่ แห่แหนกลับบ้าน ผัดกันขึ้นช้าง ลงมาลงจากช้างก็นั่งเสลี่ยงนั่งรถ นะถึงเวลาของใครของใครก็ขึ้นช้างแห่แหนกลับบ้านไป ในระหว่างที่เดินทางก็ปรึกษากันว่าบัดนี้เราควรทำบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่างก็ไต่ถามกันว่าพวกเราจะทำอะไรกัน ตกลงกันว่าจะสร้างศาลาเป็นที่พักของมหาชนให้ถาวร ในหนทางใหญ่สี่สี่แยก สร้างศาลาที่พักริมทาง ให้คนยาจกวณิพกขอทาน คนเดินทาง ใครต่างๆแหละที่มีความประสงค์จะใช้ศาลาริมทางก็ สร้างศาลาริมทางให้ ปัจจุบันในบ้านเมืองเราก็มี เป็นศาลาพักริมทาง นะเป็นที่นั่งรอโดยสารเป็นต้นโดยมาก พวกเขาจึงสั่งให้หาช่างไม้มาแล้วก็เริ่มสร้างศาลา แต่เพราะ ปราศจากความพอใจในมาตุคามจึงไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ส่วนบุญ ในศาลานั้นแก่มาตุคามทั้งหลาย คือคนพวกคนเหล่านี้ สามสิบสามคนนี้ก็มีลูกเมีย โดยเฉพาะเมียนี่แหละ เวลาสร้างศาลาเสร็จแล้วก็ ไม่ทราบเพราะเหตุผลกลใด ไม่มีความ ปราศจากความพอใจในมาตุคาม เวลาทำบุญเสร็จก็ไม่แบ่งบุญให้ภรรยา ก็ในเรือนของมัคคมานพเนี่ยมีมีหญิงอยู่สี่คน เป็นเมียนั่นแหละสี่คนมีเมียสี่คน คนที่หนึ่งชื่อสุนันทาคนที่สองชื่อชื่อ สุจิตราคนที่สามชื่อสุธรรมาคนที่สี่ชื่อสุชาดา ในบรรดาหญิงสี่คนเหล่านี้ นางสุธรรมา ก็เลยมา คบคิดกับนายช่างไม้ ช่างไม้ผู้เป็นช่างก่อสร้างของคนสามสิบสามคนเนี่ย บอกว่า ฉันขอ ขอพี่ จงทำฉันให้เป็นใหญ่ในศาลาหลังศาลานี้เถิดคือเขาจะสร้างศาลาหลังใหญ่ เป็นที่ เอาไว้พักพิง ก็เลยนางสุธรรมาก็อยากจะมีส่วนร่วมเพราะว่า ชายสามสิบสามคนเนี้ย ไม่ให้หญิงเหล่านี้ลูกเมียของตนเองเนี่ย มีส่วนร่วมในในศาลาหลังศาลาทุกหลังที่ที่สร้างมาเลย แต่ว่าการประพฤติเป็นไปของมานพสามสิบสามคนเนี่ย เนี่ยก็ก็อยู่ในสายตาของลูกเมียทั้งหลายนี่แหละ แต่ว่าก็ไม่มีส่วนร่วม เขาอยากจะทำไหมเขาอยากจะทำแต่ว่าผัวไม่ให้ทำ สามีไม่ให้ทำ นางก็เลยไปติดต่อกับนายช่างไม้ นะคุยกับช่างไม้ว่า พี่ทำให้ฉันให้เป็นใหญ่ในศาลานี้ได้ไหมขอให้ฉันมีส่วนร่วมในในศาลานี้ได้ไหม ก็ให้ค่าจ้าง ให้อามิสินจ้างแก่แก่นายช่างไม้ ช่างไม้ก็บอกว่าทำได้สินะ แล้วก็ไปตัดไม้มา ตัดไม้มาแล้วก็มาตากแห้ง ทำช่อฟ้าทำช่อฟ้า พอตากแห้งแล้วก็ถาก ถากแล้วก็สลัก นะสลักชื่อไว้ ทำเสร็จแล้วแหละทำเป็นรูปรูปช่อฟ้าไว้สลักชื่อไว้ นะแล้วก็สลักอักษรไว้ว่า ศาลานี้ชื่อสุธรรมานะศาลาสุธรรมาไว้บนไว้อยู่ใน ตัวหนังสืออยู่ในตัวช่อฟ้า นะแล้วก็เอาผ้าเก็บพันไว้นะเสร็จแล้วแต่ศาลายังไม่เสร็จหรอกแต่ว่าไอ้ช่อฟ้าเนี่ยเสร็จแล้ว ต่อไป ช่างไม้ก็สร้างศาลานั้นจนเสร็จ ในวันที่จะยกช่อฟ้า ก็เลยกล่าวกับคนสามสิบสามคนว่า ตายจริงทีเดียว ข้าพเจ้าเพิ่งจะนึกได้ว่าไอ้ศาลาที่จะเสร็จได้เนี่ย มันต้องมีอีกอย่างหนึ่งถึงจะครบถึงจะเสร็จได้ พวกมัคคมานพก็เลยถามว่า มันอะไรล่ะกิจที่ ท่านว่าเนี่ย ช่างไม้ก็บอกว่า ต้องติดช่อฟ้า ต้องมีช่อฟ้าศาลาต้องมีช่อฟ้าถึงจะสมบูรณ์ แล้วมันอยู่ไหนล่ะช่อฟ้าเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั้นพวกเราจะไปนำมาเองว่าอย่างนั้น จะไปหามาเอง ช่างไม้ก็เลยบอกว่าข้าพเจ้าไม่อาจ ทำด้วยไม้ที่ตัดในประเดี๋ยวเดียวนี้ได้คือไม้มันถ้าตัดมามันก็ยังเปียกอยู่จะยังไม่แห้ง มันก็ทำไม่ได้ นะ ต้องได้ไม้ช่อฟ้าที่เขาตัดถากสลักแล้ว ที่ทำเสร็จแล้วที่เก็บไว้ นะจึงจะใช้ได้ว่าอย่างนั้น มันคงจะมีแหละที่เขาทำเสร็จแล้วแล้วเก็บไว้เนี่ยคงจะมีแหละ ถ้าได้ก็เป็นการดี นะ พวกมัคคมานพก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ เราจะทำอย่างไรเราจะทำยังไงต่อไปจะหาได้ที่ไหน ช่างไม้ก็แนะนำว่า ถ้าในเรือนของใครๆมีช่อฟ้าที่ทำไว้ขาย ซึ่งเขาทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้เนี่ย ก็ควรจะแสวงหาช่อฟ้านั้น ออกเดินทางออกหาซื้อละว่าใครทำช่อฟ้า เก็บไว้ที่บ้านบ้าง พวกเขาก็แสวงหาอยู่หาไปหามาก็ไปเจอในเรือนของนาง นางสุธรรมา นางสุธรรมาก็เป็นเมียของมัคคมานพนะ นะก็ ซื้อพันหนึ่งซื้อช่อช่อช่อฟ้านี่พันหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถซื้อโดยมูลค่าที่เป็นราคาได้ นางสุชาดา นางสุธรรมาก็ไม่ขาย นางก็เลยพูดว่า ถ้าพวกท่านทำฉันให้มีส่วนบุญในศาลานี้ด้วย ฉันจะให้ไม่เอาเงินหรอก แต่ว่า ให้ไปฟรีเลยแต่ว่าขอขอมีส่วนบุญในศาลาหลังนี้ได้ไหม พวกก็ตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ให้ส่วนบุญแก่มาตุคาม จะสละเสียสละช่อช่อฟ้าไปให้พวกท่านติด แล้วก็จะสละก็ก็จะแบ่งบุญให้ นะ นางนางขออย่างนี้ แต่ว่ามานพบอกว่าพวกข้าพเจ้าไม่ให้ส่วนบุญแก่มาตุคาม ลำดับนั้นช่างไม้ก็กล่าวกับคนเหล่านั้นว่านายท่านพูดอะไร เว้นพรหมโลกเสียสถานที่ชื่อสถานอื่นที่ชื่อว่า เป็นที่เกิดของมาตุคามย่อมไม่มีพรหมโลกเนี่ยไม่มีผู้หญิง มีแต่ ตายไปแล้วก็มีแต่เป็นเพศชายทั้งนั้นปรากฏว่าเหมือนกับเพศบุรุษ สมมติว่า ผู้หญิงทำสมาธิทำฌานได้ฌานไม่เสื่อม ตายจาก อัตภาพนั้นก็ไปเกิดในเทวโลกแต่ก็ไม่ได้เกิดเป็นผู้หญิงไม่ได้มีอัตภาพเป็นผู้หญิง ทุกคนล้วนมีอัตภาพเหมือนบุรุษเพศบุรุษทั้งนั้นจึงบอกว่าไม่มีเพศหญิงเกิดในพรหมโลก แต่ว่าในมนุษย์ก็ดี ในสวรรค์หกชั้นก็ดี ในอบายภูมิสี่ก็ดี